ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่บางนานะคะ นัดกันที่ไบเทคนั่นเองนะคะ ก็พี่เขามาจากต่างจังหวัด ก็คือทำเลเบื้องต้นมันมันคืออยู่ในตัวเมืองเลยอะค่ะ แต่ว่าเราอะยังไม่มีเวลาที่จะไปโซนทางอีสานนะคะ ก็เลยนัดให้พี่เขามาเจอกันที่นี่นะคะ ศูนย์กลาง นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะดูเรื่องของเอกสารแล้วก็รายละเอียดต่างๆว่ามันสามารถไปต่อได้ไหมนะคะ เพราะว่า ภายในมีปัญหาเหมือนจะจัดสรรละแต่ว่ามีปัญหา กันอยู่อะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะคะ จะถึงละ ถึงแล้วนะคะโอ้โหคนเยอะมากที่นี่นะคะก็เขาจะมีงานตลอดทั้งปีเลยนะคะแต่เราก็นัดกันที่นี่นะคะ เดี๋ยว ที่เขาจะยื่นขอทุนนำมาถึงแล้วเดี๋ยวกำลังจะหาที่นั่งนะคะ หาที่ประชุมกัน ว่า จะได้ที่ตรงไหน แต่ว่า โอเคก็ เจอแล้วนะคะกับนัดคุยกันกันที่ สตาร์บัค นะคะวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของเอกสารว่าคนที่มีความพร้อมเท่าไหร่ แล้วก็ปัญหาที่ประสบอยู่คือเป็นเรื่องของอะไรนะคะเผื่อจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะ แต่มองดูแล้วไม่ได้ติดอะไรมากมายค่ะ อืมแค่เริ่มต้นลงมือทำแค่นั้นเองนะคะ คุณสามารถก่อหนี้ได้แค่นี้ อ่านะคะอันนี้อันนี้ของจัดสรรเนาะทีนี้พอถ้าสมมติว่าโครงการเนี่ยยื่นเข้ามาแล้วเขาจัดสรรก้อนแรกที่จะได้จากค่าที่ดินทั้งหมดรวมกันเนาะมันจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตารางวานะคะถ้าคูณ สองหมื่นห้าพัน มันก็อยู่ที่ สามสิบห้า ล้าน อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ด ค่ะอันนี้คือคำนวณคร่าวๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการที่จะยื่นขอทุนนะคะแล้วก็ดูว่าโปรเจกต์ที่เขายื่นมาจะสามารถไปต่อได้ไหมนะคะสำหรับแปลงนี้คือทำเลผ่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเหลือแค่ว่าจะไปเจรจาเรื่องของยอดก้อนแรกที่จะต้องชำระให้กับเจ้าหนี้เดิมนะคะถ้าเคลียร์กันลงตัวก็ไปต่อได้ค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะเดี๋ยวไปทำการตลาดเพิ่มเติมมาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ